สวัสดีค่ะจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนเมษายนสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนค่ะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ อาจจะมาช้าไปหน่อยเนาะเนื่องจากติดภารกิจเยอะมาก แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะพักให้พยายามจะพักเราใช้คำนี้ดีกว่า พยายามจะพักให้เต็มที่จะได้ไอน้อยลงนะคะ ก็น้อยลงแล้วแหละ แต่อีฟเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะได้ยินอีฟไออีกนะคะ แล้วก็ไม่รู้เพื่อนๆจะเบื่อไหมทุกครั้งที่มาเปิดดวงเนี่ยนะ หัวก็จะเปียกๆนะ ไม่ค่อยจะแต่งหน้าแล้ว เพราะว่า ไม่ไหว นะ หัวเปียกๆก็คือเพิ่งอาบน้ำมา เพิ่งทำอะไรเสร็จเลยแบบนะ แล้วก็มาอ่านดวงให้ทุกคนฟังนะคะ ก็ต้อง ขออภัยในความไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เห็นแล้วไม่สวยงามอ่ะ ไม่เจริญหูเจริญตานะคะ ต้องขอโทษด้วย ทีนี้มาเข้ากันในเรื่องของดวงดีกว่านะ ลงช้าแล้วนะ ต้องรีบอ่านให้ทุกคน ได้สบายใจกันว่าในเดือนเมษาปีใหม่ไทยนี้ ชาวลัคนาราศีตุลเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อีฟเห็นไพ่ตัวตนของเราเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เหมือนพยายามมากๆ อีว่าไม่ได้พยายามตั้งแต่ไม่ได้เพิ่งพยายามนะ แต่อีว่าพยายามมาแล้วตั้งแต่ในอดีตนะคะ คนตุลเนี่ยเป็นคนที่ขยันทำงาน ทำอะไรเครียดจริงจัง ก็คือ ทำเต็มที่นั่นแหละนะคะ แต่ว่าช่วงนี้จะบอกว่าพยายามใจเย็นลงหน่อย บางทีเหมือนกับเราเร่งรีบหรือเราแบบ บางทีโฟกัสอะไรมากๆ แล้วอยากทำมันมากๆ มันกลายเป็นความใจร้อนได้ด้วยนะคะ ต้องระมัดระวังตรงนี้ เพราะมันเหมือนจะ เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนถ้ารีบมากบางทีสิ่งที่เรารอคอยคาดหวังไว้เนี่ย มันก็จะยิ่งเหมือนไกลออกไป เพราะมัวแต่ต้องมานั่งแก้ไข หรือว่ามันเกิดข้อผิดพลาด เกิดข้อบกพร่องได้ง่ายนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เหนื่อยหน่อย แต่เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่า เพราะว่ามันกำลังจะมีเรื่องราวต่างๆที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีละเรื่องเนาะ อันนี้คือสถานการณ์โดยรวมเนี่ย อีฟว่า ชาวราศีตุลรู้สึกอึมครึมมาก รู้สึกเศร้าสร้อย บวกทั้งเหนื่อยอะไรเงี้ย เข้าใจ คือบางทีอีฟอาจจะถ่ายทอดคำพูดออกมาไม่ถูก ไม่ได้แบบทัดใจเรา 100% ขนาดนั้น แต่อีฟว่าสัมผัสได้ว่าคนตุลน่ะเหนื่อยนะ แล้วก็พยายามจะแสดงออกมาว่าฉันโอเค แต่ในใจอ่ะไม่โอเคเลย เก็บซ่อนความรู้สึกหรือสิ่งต่างๆไว้เยอะมากว่ามันไม่โอเคแบบเนี้ยค่ะ คือ มันอีว่าบางทีนะการที่เราระบายออกมาบ้างหรือได้พูดออกไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นวิธีที่ดีมากกว่าการเก็บไว้หรือการเฟกว่ามันไหวทั้งๆที่มันไม่ไหวแบบเนี้ยค่ะนะก็พยายามปลดปล่อยมันออกมาบ้างบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมันไม่มีคนให้คุยเลยจริงๆเนี่ยแล้วเราอาจจะหากิจกรรมอะไรบางอย่างทำที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายลงไม่ต้องโฟกัสอยู่กับสมมตินะบางคนอันนี้พูดถึงรวมๆว่าถ้าบางคนเนี่ยมีเรื่องที่ต้องโฟกัสต้องเครียดอยู่เช่นเรื่องงานเงี้ยนะเราอาจจะหากิจกรรมอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่า มันเบาลงอ่ะ มันเบาหัว มันสบายอย่างเงี้ยนะคะ ลองทำแบบนี้ดูบ้างก็ได้เนี่ยนะ มันมีไพ่2เหรียญตรงนี้ขึ้นมาด้วย นั่นแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเรา balance สมดุลนิดนึงนะ มันก็อาจจะดีขึ้น บางทีมันส่วนใหญ่แล้วอะเรื่องดวงอะ อีว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจเราเป็นหลัก ถ้าเราจิตใจเข้มแข็ง เรารู้สึกว่าเรา handle ได้ สถานการณ์จะหนักแค่ไหนเราก็จะ handle ได้ แต่ว่าถ้าสภาพจิตใจเราแย่อะ คือไพ่ตัวตนเราไม่ดีอะ มันก็จะทำให้สถานการณ์แม้ว่าเรื่องเล็กน้อย เราก็จะรู้สึกจิตตกกับมันง่ายนะคะ แต่อีจะบอกว่าคนราศีตุลเนี่ย จะมีเหมือนไม่ค่อยจนตรอกหรอก เดี๋ยวพอถึงทางตันแบบมันเหมือนแบบก็มันจะไม่ได้แล้วอ่ะ มันจะหันซ้ายหันขวาไม่ได้แล้วจะมีคนช่วยนะคะ ก็สบายใจได้เนาะ ในเดือนนี้จะมีคนช่วยแหละ และการเปลี่ยนแปลงเนี้ย มันต้องเกิดขึ้นแน่ๆเร็วๆเนี่ย ภายใน1เดือนนี้แหละ เพราะว่ามีไพ่เดทขึ้นมา แล้วก็มีไพ่8ไม้ด้วย ซึ่งมันแปลว่าการมันจะเปลี่ยนแปลงอะนะ บางคนอาจจะได้ เขาเรียกอะไรเดินทางมากขึ้น แบบฟีลชีพจรลงเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าภาระหน้าที่งานเนี่ยมัน challenge อะ มันมากมายขึ้น หรือว่ามันต้องมีอะไรที่เราต้องรับผิดชอบเยอะขึ้นแบบนี้ก็ได้นะ จริงๆแล้วความคิดภายในใจเราเนี่ยก็เป็น temperance อยู่อะ คือพยายามสมดุลอยู่ พยายามที่จะ คือเราค่อนข้างดูเหมือนมีสติเหมือนกันนะ เครียดอย่างมีสติเหมือนกัน ว่าแบบรู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดที่เครียด รู้ว่าตัวเองอยู่ในจุดที่มันหนักอะ แล้วเราพยายามจะหา เวที่ balance ให้กับตัวเราอะนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอขยายเพิ่มนิดนึงนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานการเงินเนี่ยบอกอะไรได้บ้างนะ มีไพ่การเปลี่ยนแปลง มีไพ่ของการ พยายามทำอะไรบางอย่างอยู่อะ เนี่ยยังไงก็ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับความร่วมมืออย่างดี แล้วบางคนเนี่ยมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการเดินทางด้วยนะคะ ใครคาดหวังที่จะเปลี่ยน location ที่ทำงานอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เปลี่ยนงานใหม่เป็นไปได้นะคะ Career Change นะ ไพ่ขึ้นมาส่งเสริมกันหมดเลย ในกรณีหนึ่ง เปลี่ยนงานได้ หรือใครที่มีเกณฑ์การเดินทาง เรื่องวีซ่า มีโอกาสที่จะผ่านสำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีเลย มันเหมือนกับว่า สิ่งที่เราทุ่มเทหรือทำมาทั้งหมดมันมี เขาเรียกอะไรมันสำเร็จแล้วอะนะ แล้วดูแล้วมันจะไม่ใช่ความบังเอิญแค่แบบสวดมนต์ขอพรด้วยมันเกิดจากความเพียรพยายาม ความตั้งใจ ความดิ้นรนของเราอะนะคะ มันถึงจุดสิ้นสุดและต่อจากนี้ก็จะมีแต่สิ่งดีๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ดูค่อนข้างสมหวัง แต่อีว่าไพ่มันขึ้นออกแนวแบบ ลากเลือดอะเข้าใจไหมมันเหนื่อยนะเดี๋ยวใครลัคนาราศีตุลนะพิมพ์มาบอกหน่อยว่าเหนื่อยจริงหรือเปล่าเหนื่อยมากๆนะคะแต่ก็สำเร็จแล้วก็มีไพ่เหรียญขึ้นมาด้วยว่าคิดว่าตรงเนี้ยงานเงินมันมักจะเชื่อมกันเนาะงานดีก็มักจะมีเงินเข้ามานะคะช่วงนี้ก็พยายามศึกษามันมีไพ่บุ๊กขึ้นมานั่นแปลว่าไม่ว่าเราจะทำสายงานอะไรก็ตามเนาะเนี่ยอ่านภาพรวมนี้อาจจะไม่รู้ว่าทุกคนทำงานอะไรกันนะคะแต่ว่า ไพ่เขาบอกว่าพยายามศึกษาหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรเหมือน ทบทวนหรือทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับสายงานเราอะศึกษาหาความรู้นะคะพัฒนาตัวเองในด้านนั้นๆให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปแบบนี้ก็จะเป็นผลดีกับตัวเรานะมันมีไพ่ Career Change เมื่อกี้อย่างที่อ่านว่ามีไพ่ของการเปลี่ยนงานเริ่มเส้นทางใหม่ที่ you are on the right path ด้วยแบบหมายถึงว่ามาถูกทางแล้วสิ่งที่เราอาจจะแบบ สิ่งนี้ใช่หรือเปล่ามาถูกทางหรือเปล่าคิดถูกหรือเปล่าอะไรเงี้ยถูกทางแล้วนะคะก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากๆในเรื่องของหน้าที่การงานเนาะช่วงเนี้ยที่มาฟังเนี่ยนะอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าสุดท้ายเร็วๆเนี้ยก็จะมีโอกาสสำเร็จได้เดินทางได้ย้ายงานงานต่างประเทศอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือบางคนบอกว่าไม่ได้ไปต่างประเทศอ่ะคือเกี่ยวข้องกับการเดินทางการสื่อสารอะไรเงี้ยโซเชียลอะไรเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างดีนะอาจจะเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นในเรื่องของความรักนะคะเดี๋ยวไปเริ่มที่คนโสดกันก่อนเลย ดีใจมากเลยอะวันนี้อ่านแล้วแบบฟังเสียงแล้วแบบโอ้มันสดใสขึ้นนะ มันไม่ไอ เหมือนแบบคลิปที่มันผ่านมาของอีฟนะ แต่ก็เริ่มคอแห้งนิดนึงแต่ก็รู้สึกแบบดีขึ้นกว่าคลิปก่อนๆนะคะพะวงด้วยแหละแบบอ่านๆไปแล้วจะไอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคลิปนี้รู้สึกสดใสขึ้นจริงๆสดใสตามพลังงานชาวราศีตุลแน่ๆเลย คนโสดว้าว the world โอ้โห โอ้โหอะไร <laughs> ติดนิสัยแบบเห็นไพ่สวยไงแล้วแบบโอ้โหแล้วก็ไปอ่านนะคนก็คือคนรอฟังก็คืออะไรพูดมาค่ะโอ้โหนี่คือดีหรือไม่ดี ดีดีแน่ มีโอกาสได้คู่เป็นต่างชาตินะเธอ ทำเป็นเล่นไปนะเธอก็มันก็ make sense ถ้าเธอเดินทางไปต่างประเทศ เป็นแบบได้ย้ายงานอะบางคนย้ายโลเคชั่นอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะได้เป็นคนต่างชาติต่างประเทศก็ได้ต่างภาษาหรือบางที่อาจจะหมายถึงว่าคนทางไกลอะอาจจะทางไกลต่างภาษาที่เนี่ยจะสมมติว่าเราเป็นคนเหนือแล้วพบแฟนเป็นคนใต้อะนะคุยกันมันเลยม่วนเลยใช่ปะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะคือคนโสดอีฟมองว่าในเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะแล้วเราจะได้พบเจอกับคนที่อาจจะแบบ อย่างที่บอกไปเป็นต่างชาติก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็น The Empress อะหมายถึงว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็จะดูมีความเป็นแม่นะเป็นมีความอบอุ่นอะไรเงี้ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายอีฟก็มองว่าเขาคนนี้จะเป็นคนที่แบบใส่ใจอะประณีตประมาณเนี้ยนะคะมันได้พัฒนาความสัมพันธ์แน่ๆหรือบางคนอาจจะแบบบางคนแบบคือมัน รักเกิดใหม่อะพูดแบบนี้ดีกว่า รักเกิดใหม่มีความรู้สึกดีๆมอบให้กันและกันนะคะขอขยายเพิ่มหน่อยบอกอะไรได้อีก ถ้าโอเคเข้าใจคือถ้าเราไม่ปิดกั้นตัวเองจนเกินไปอะ สำหรับคนโสดเข้าสังคมหน่อยแบบบางคนนะแบบว่า ไม่เล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้วแบบชีวิตส่วนตัวก็เหมือนกับไปแค่ออฟฟิศแล้วทำแล้วกลับบ้านด้วยไม่ค่อยออกสังคมเงี้ยมันก็อาจจะยากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าฟังตรงนี้แล้วคนโสดอยากมีแฟนอยากพบรักใหม่ต้องพยายามเปิดตัวเปิดใจหน่อยนะคะเราแก้เคล็ดได้นะทุกคนอย่างอีแบบอันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังนะคืออีเป็นคนไม่เล่นโซเชียลนะคะปิดคือไม่ได้เชิงว่าปิด IG คือลบเพื่อนออกอะคือไม่เล่นอะคืออยากจะลงรูปเก็บความทรงจำอะไรของเราไว้คนเดียวอย่างงี้เนาะแล้วคือแบบพอมาเปิดดวงรู้สึกว่าเฮ้ยดวงมันต้องเปิดอะต้องพบปะผู้คนนะคะอีฟก็เลยสร้าง IG ใหม่เลยแบบ IG ส่วนตัวนะเพื่อที่จะให้คนเข้ามาตามมากขึ้นอาจจะเป็นแบบเพื่อนที่รู้จักอะไรเงี้ยบอกต่อเห็นเราอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเป็น วิธีการแก้เคล็ดเล็กๆน้อยๆนะคะก็ลองทำดูถ้าเราแบบว่ามี safe zone ห่วงพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยไอ IG ที่เราไม่อยากให้ใครเห็นก็ล็อกไปแล้วค่อยเปิด IG ใหม่ซะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Facebook เนี่ยอีฟไม่ได้เล่นมาตั้งแต่ น่าจะ 4-5 ปีแล้วมั้งอีฟก็เอามาเปิด Facebook ใหม่นะแต่ยังไม่ได้ลงรูปเลยสักรูปอะไรเงี้ยคือแต่เปิดไว้อะคือทำให้แบบเราได้พบปะกับผู้คนเยอะๆอะนะคะมันก็จะทำให้เราได้พบเจอใครสักคนนะตามลักษณะที่อีฟอ่านประมาณนี้หรือบางคนเนี่ย ไม่แน่อาจจะเป็นคนใน วงการเดียวกันน่ะแบบเป็นคนในที่ทำงานคนในออฟฟิศแบบนี้ก็ได้นะคะ ใครเป็นชาวลัคนาราศีตุลเดือนนี้ลองสำรวจดูค่ะความรักมั่นใจจะต้องฟูแน่นอนนะสำหรับคนโสดไปต่อค่ะสำหรับสถานะถัดไปคนมีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะนะ อ้าวนี่ลืมเก็บ2ใบขออนุญาต โอ้ไพ่กระเด็น จึ๊บ Retreat ทำไมแล้ว อีฟว่าชาวลัคนาราศีตุลคนที่มีความสัมพันธ์ มีคนคุยอยู่แล้วนะ คือช่วงนี้มันมีความเปราะบางเกิดขึ้นมาก อันนี้ต้องพูดตรงๆนะ อันนี้บอกก่อน คือร้อนตัวบอกก่อน คือไม่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาฟังรู้สึกแบบไม่ดีเวลาที่อ่านแล้วดวงมันไม่ดีอะ ทุกคนนึกออกปะ แต่อีฟไม่สามารถที่จะ ใช้คำพูดในเชิง คือพยายามจะทำให้มันเป็นบวกที่สุด แต่ในถ้าไพ่มันออกไปทางเนกาทีฟอะ ก็อยากจะอ่านตรงๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ประมาณนี้นะคะ คือบางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ไปแล้วอะ แต่ว่ามันเป็นการป้องกันได้ นึกออกไหม นะ ไม่อยากให้ทุกคนคิดมากนะคะ คืออีฟรู้สึกว่า ชาวลัคนาราศีตุลน่ะ อาจจะ มันมีความเปราะบางในเรื่องความสัมพันธ์ตอนนี้ คนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาอาจจะเป็น playfulness หมายถึงว่า ถามว่า อันนี้พูดตรงนะ ถามว่ามีความชอบพอกันไหม มี แต่บางทีมันแบบ มันอาจจะฉาบฉวยอะเนาะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกว่าชอบแหละ แต่มันยังไม่ได้ถึงขั้นของการเป็นความรักอะ เหมือนเขา ถ้าเราถามถึงความมั่นคง เอาแน่ เอานอน เอาจริงจังเนี่ย อีว่าคนคนนี้ยังอยู่ในจุดที่ทีเล่นทีจริงนะคะ แต่ว่าเขาก็ดูห่วงความสัมพันธ์นี้เหมือนกันเนาะ ดูเหมือนกับอยากครอบครองความสัมพันธ์นี้ไว้ แต่ตัวเองก็ยังตอบใจตัวเองไม่ได้ว่าสิ่งที่ตัวเองต้องการคืออะไร อันนี้หมายถึงคนที่เราคุยอะนะ มันก็มีแพลนเหมือนกันที่เขาอาจจะ คือ express your love ในที่เนี้ยที่มันขึ้นมา อีฟว่ามันอาจได้2กรณีนะ กรณีแรกอีฟว่าเขาอาจจะ มาพูดสื่อสารความรู้สึกหรือความในใจกับเรา คือมันอาจจะไม่ใช่การมาบอกรักหรือการขอเป็นแฟน แต่เป็นการเคลียร์ใจอะไรบางอย่าง และมีเกณฑ์ที่เขาจะเดินจากไป คือมันอ่านได้ว่าเขาอาจจะมี เขาคุยกับเราคนเดียวหรือเปล่า อันเนี้ยนะคะ คือบางคนนะอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว อันนี้ต้องบอกไว้เลย หรือเราเองอาจจะรู้ตั้งแต่ต้นก็ได้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียว แต่เขาค่อนข้างที่จะ เหมือน ความสัมพันธ์ที่มีกับเราอ่ะ เขาก็รู้สึกดีอ่ะ แต่เขาก็อาจจะแบบ รู้สึกดีกับอีกคนนึงด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วเขาก็อาจจะ เลือกที่จะ ขอไปก่อน <laughs> อะไรแบบเนี้ย นะ ซึ่งมันก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้มันมีไพ่การเปลี่ยนแปลงขึ้นมาทั้งเดทแล้วก็ทั้ง8ไม้ มันมีโอกาสที่ถ้าเราไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆเนี่ย ความสัมพันธ์อาจจะยุติลงนะคะ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวขอขยายเพิ่มเติมให้หน่อยสิ แต่ถ้าเป็นในแบบอีกกรณีนึงอะถ้ามันไม่ใช่การ เลิกลากันไปเนาะมันอาจจะหมายถึงการที่เราไม่ได้สถานะสักทีอะแล้วมันก็จะเป็นแบบเดิมนะคะ8เหรียญคือการ ทำต่อไปเรื่อยๆ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่อไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งอิมมองว่าตุลน่ะอาจจะไม่ได้สบายใจหรอก เพราะเนื่องด้วยเนี่ย คือปัญหามันคือความไม่ชัดเจน ความอึมครึมอยู่แล้ว แล้วบางคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วด้วยว่าเขาไม่ได้คุยกับเราอยู่คนเดียวนะคะ มันก็ขึ้นอยู่กับใจเราแล้วว่า อีฟเคยอ่านไปนะบาง ในหลายๆคลิปนะคะ ว่าบางคนเนี่ยโอเค คือไม่ได้รีบร้อนในเรื่องความรักและโอเคที่จะรอคอยนะ โอเคที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้ แต่สำหรับบางคนน่ะ เขารู้สึกไม่โอเคจริงๆว่าถ้ามันซับซ้อนนะคะ ฉันก็ไม่ทนนะคะ มันก็เป็นสิทธิ์ของเราตอนเนี้ยนะ ไพ่ในอนาคตบอกว่าเรากำลังคิดไตร่ตรองอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีคนที่เข้ามาดึงเราออกจากวงวานเนี้ย นั่นอาจจะหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วเราอาจจะคิดได้ว่า มันต้องถึงการจุดจบแล้วเนาะ เพื่อที่เราจะได้ พบเจอการเปลี่ยนแปลงหรือไปพบเจอกับใครบางคนที่เขาแมทช์เขาเหมาะกับเรามากกว่า และเขาจะไม่ playfulness กับเรา คือไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเรื่อยๆไปแบบไม่ได้มีจุดหมายปลายทางแบบเนี้ยก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าสำหรับบางคนที่ balance แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันใช่ มันโดนใจ มันยัง move on ไม่ได้แล้วฉันโอเคที่จะอยู่ในจุดแบบเนี้ย อีฟก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับบางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือยังไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นน่ะ ก็อย่าไปพะวงนะ อย่าไปแบบ panic เองว่า อ้าว สุดท้ายต้องเลิกกันเหรอ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ บางคนอาจจะไม่ได้ตรงกับพลังงานที่อีฟอ่านก็ได้นะคะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะ ยังไงก็มาอัปเดตแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะคะ ขอไปสถานะสุดท้ายนะ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วเนาะ Separation, soulmate, let go control issue. เอ็มว่ามีความห่างไกลเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็อย่างที่บอกไปนะ บางคนมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานใหม่ โยกย้ายถิ่นฐานที่อยู่ หรือบางคนเดินทางต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ ระยะทางความไกลก็ดูเป็นอุปสรรคในที่นี้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้ คือถ้าเรารักกันแล้วอะเนาะ มันก็ยัง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกันนะคะ เพราะมีทั้งไพ่ soulmate Let go control issue แล้วก็มี6ถ้วยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาตรงนี้ดูจุกจิก ดูเล็กน้อยค่ะ ดูเล็กน้อย แล้วอาจจะรู้สึกคิดถึงกัน น้อยอกน้อยใจกันมีบ้างนะ มีความเป็นเด็ก มีความแบบ งอนน่ะ แง่งอนกันเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ let go of control issue อะเป็นปัญหาเล็กๆที่มองข้ามไปได้ ตอนนี้ที่เขารู้สึกนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเราเนี่ย มันคือความรักความผูกพันที่รู้สึกแบบ คิดถึงอะไรอาวรณ์ อยากกอด อยากอยู่ด้วย อะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ก็ต้องฝืนใจหรือทำได้แค่อดทน เพราะว่ามันอาจจะเป็นอนาคตของเรา อะไรอย่างเงี้ย หรือในทางตรงกันข้าม แฟนเรานั่นแหละคือคนที่ต้องไกลนะคะ คืออิฟว่าเขาอะ แปดดาบอะมันคือความ อึดอัดความไม่สบายใจความรู้สึกไม่ comfort แบบนี้ก็ได้พอเราต้องไกลกันนะแต่มันก็มีไพ่ดีๆขึ้นก็คือ6ถ้วยความเป็นห่วงความยังรักแบบเป็นรักที่ค่อนข้างผูกพันด้วยไม่ใช่รักฉาบฉวยเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนมีคู่สิ่งที่อีฟจะต้องเตือนไว้ก็คือการแง่งอนกันอะแบบบางทีก็อย่าเล่นใหญ่เกินไปหรือบางทีเราก็พยายามคุยกันด้วยเหตุผลอย่างงี่เง่างอแงงุงงิงกันเกินไปแค่นี้ค่ะก็น่าจะไม่เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวขอเปิดไพ่เพิ่มให้นิดนึงว่าไพ่เนี่ยมีอะไรอยากจะแนะนำหรือบอกกับเราไหมนะ The Magician ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองเราอยู่นะคะแล้วก็ มันอาจจะมีเนี่ย7ถ้วยอ่ะมันคือความ ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อของเราก็ได้บางทีเราแบบ คิดจุกจิกเกินไปนะคะคืออีฟอะด้วยความพูดในฐานะของคนที่เคยมีแฟนละกันว่าบางทีระยะทางความไกลอ่ะมันทำให้เรามโนเพ้อคิดอะไรไปได้เองเยอะมากว่าพฤติกรรมเนี้ยแฟนเราต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แน่เลยทั้งที่เราอ่ะ ก็ไม่ได้รู้จริงว่าเขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะมันก็จะมีความคิดที่ฟุ้งซ่านไปนิดนึงกระจัดกระจายนิดนึงก็ระมัดระวังตรงนี้นะคะหรือระมัดระวังคำพูดไพ่ The Magician เนี่ยข้อเสียคือการพูดเรื่องคำพูดนะบางทีอาจจะกลายเป็นว่าพูดแบบแทงใจดำเกินไปพูดแบบไม่ได้คิดถึงใจเขาใจเราหรือพูดไปแล้วแบบเราทำได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยนะคะก็ระวังตรงนี้นิดนึงแล้วก็ความคิดมากคิดเยอะส่วนใหญ่อีฟว่ามันจะเป็นถ้าเป็นเรื่องของความห่างไกลอีฟคิดว่า เราคิดมากคิดเยอะกันไปเองนะแล้วก็เกิดเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้7ถ้วยอาจจะหมายถึงการมีภาระพันธะหรือสิ่งอะไรที่อีลุงตุงนางคือมีสิ่งที่ต้องจัดการหลายอย่างอยู่แล้วนะคะมันเลยทำให้ อย่างที่บอกไปว่ามีเรื่องแง่งอนกันอย่างเงี้ยแต่ว่า7ถ้วยมันแปลว่าถ้าเราอะจัดการไปทีละเรื่องค่อยๆเคลียร์ไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เราจะเคลียร์ได้สำเร็จนะเพราะมี The Magician ออกมานะคะก็คือค่อยๆเคลียร์ไปสะสางไปเรื่อยๆแบ่งเวลาให้ถูกต้องเวลานี้สมมุตินะคนเป็นคู่กันบางทีแบบเวลาเนี้ยควรแท็กหากันน่ะควรแท็กไม่ใช่ควรเท็กซ์หากันใช่ป่ะส่งข้อความหากันแล้วเราหายไปอ่ะเรื่องอะไรเราหายไปอ่ะเราบอกเขาหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าคะมันก็จะลดปัญหาหรือความขัดแย้งลงไปได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันอีว่าลัคนาราศีตุลในเดือนนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะออกเป็นในเชิงต้องยินดีด้วยซ้ำไปมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมี เรื่องการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะก็ขอให้เป็นเดือนที่ดีแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ